ประยุทธ์นะจ๊ะหนึ่งเก้าหนึ่งอื้อหือ แสบจัดแสบจัด
อะไร
เอาเรื่องอะเอาเรื่อง
ไม่เล่นเลยป่ะ พี่เล่นสองคนเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยกูกูเรียนไหนเนี่ยกูเรียนไหนกูออฟใช่ไหมเนี่ยกูออฟใช่ไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอ้ยมัวแต่ไม่ได้ดูเกือบไปแล้ว
เออ
ไอโอ๊ตมึงอินดี้เกินแล้ว มึงเอากาลีมาดีกว่าไหม
เขียน
มึงอินดี้อะ
อยากเล่นอ่ะ
ตัวนี้มันเล่นยากมากเลยนะเพื่อน
ก็มันไหนแบนนะกูอะ ก็มันแบนเลปเตอร์กูอะ ให้กูทำไงอะ แม่งแบน
เฮ้ยทำไมทีมเราแบนคนเดียววะ
กูก็ไม่รู้
เพิ่งสังเกต อินดี้อีกอะทีมกูนี่อินดี้อินดี้
มันเป็นทางของเขา
เฮ้ย
แพ้ไม่เป็นไรกูไม่ซีเรียสอะตอนนี้ ได้มาสองดาวแล้ว
กู กูก็ไม่ซีเรียส
ซีเรียส
แต่กูเซ็งตรงเพื่อนไง แต่กูบอกแต่เมื่อกี้กูไม่น่าตายนะเพราะเพื่อนมาซับรับให้ มาครับผมมาครับผม เดี๋ยวเจอฉี่จอมพิฆาต
อีแม่งน่ารำคาญ ตายยากหาย
โอ๊ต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 บับแดงโอ๊ต บับแดงเพื่อนบับแดงเพื่อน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  บับแดงเพื่อนบับแดง อืม อืมขอบคุณประยุทธ์ที่ช่วยตี ขอได้ไหม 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 อืมกูโบกแม่งเลยนี่บอกว่าขอได้ไหม เฮ้ยเพื่อนล่างล่างล่าง เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย กำลังไปกำลังไป สวนสวน มีไหมมีไหมมีไหมสวย นี่ตัวหลังไง
ยังไม่ถึง
แข็ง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  อืมเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะไอ้นี่นี่นี่ มาดิ จริงยิงอีกเพื่อน สวย จังหวะได้จังหวะได้ เอ้าโดนดึงพอดี อือ ฟิกเกอร์ไม่ทัน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อ๋ออ๋อประยุทธ์ไปเดินแล้วงั้นนะประยุทธ์
ไปไป
ถอยก่อนถอยก่อน
ประชาชนไม่เลยนะ
เออเขาเป็นผู้นำไงเออ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจเอ้าแล้วไปตีทำไมอ่ะ โดนดาร์กตีเลย เฮ้ยมันตามมันตามมันตาม เอาก่อน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนไปการเลงก่อน
มานายกูหมดแล้ว
ต่อยก่อนดีตัวมึงใช้มานานเยอะ
ตามฝากเคลียร์กลางหน่อย
เนี่ยฟาร์มเคลียร์ให้อยู่
โดนแล้วอ่ะ
มาว่ะเพื่อนซับหน่อยซับหน่อยอือหือ ไม่มีใครรอซับเลยดีแค่หนีได้
ไปไม่ทันหรอก
มันเอาเรื่องว่ะ วันเดอร์มันเอาเรื่องว่ะ
ตามลึก ตามลึกด้วย
วันเดอร์มันเอาเรื่องว่ะมัน มันจะเอาให้ได้เลยว่ะ มันมาแล้วนะมากลางแล้วนะ ถ่วงเวลาไว้หนูดันป้อมเดี๋ยววะถ้าเจอวันเดอร์อย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอฉี่ดันป้อม มาหากูละมาหากูละ ลงล่างเลยเพื่อนโอ๊ต เดี๋ยวเคลียร์กลางให้ เคลียร์กลางให้
มีคนโทรมาเฉย ปวดโทรเฉยเลยจ้ะ
สวย มังกรเอามังกรเนี่ยมังกรดิ เฮ้ย จะเอามังกรมาช่วยเพื่อนเนี่ยวะ โอ้โห อันติเมตโอ้โหอันติเมตโอ้โหอะไรครับเนี่ยแข็ง โอ้โห ให้ตายเถอะ แล้วมังกรได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีกนะ เฮ้ย แข็งเฉย วางดีจังวะ โอ๊ตโอ๊ตมันมามึงแล้วโอ๊ต วันเดอร์มาแล้ว ลงล่างเลย เดินลงล่างเลย ล่างจะได้แตกที
ตายให้เลย
เออเดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่มีปัญหา ฟาร์มฟาร์มดันบนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันกลางก่อน แตกไปดิ นี่มึงรู้จักฉี่น้อยไปแล้วล่ะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มบนบนระวังบนระวังมันเดินไปแล้ว กำลังไปกำลังไป อือหือมันหมดพอดี เอาบนเลยเพื่อนเอาบนเลย ล่างตึงไว้เดี๋ยวเอากลางเอง เฮ้ยเดี๋ยวเข้าหลังเดี๋ยวเข้าหลังเดี๋ยวเข้าหลังรอแป๊บรอแป๊บส่งเวลาไว้ส่งเวลาไว้กำลังเข้าหลังอยู่กำลังเข้าหลังอยู่ ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน โอ้ยได้ได้ได้ปะเนี่ยโอ้นิดเดียว อืมอุตส่าห์ผลักแล้วมันกระโดดได้ กลางแตกแล้วกลางแตกแล้วบนน่าจะแตก เดี๋ยวมังกรรอมังกรรอ
ตาย ตาย ตายตาย
บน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 เพื่อนบนบนบน บนอย่าอย่าปล่อยแตกได้ไหมบนอ่ะ แตกแล้วว่ะ มาดี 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 มาดิอื้อหือ อื้อหือเกือบแล้วนิดเดียว แบบ อันติมึงวางไม่ถึงพอดีอ่ะแต่เมื่อกี้โคตร แบบอื้อหือ
ไปไม่ถึง
แบบสุดแมปอะสุดสุดข้อมือละสุดวงอันติ <laughs> สุดวง skill อะ ดันดันเลนดันเลนเอามังกรต่อเพื่อน เอามังกรมังกรได้มังกรดีกว่ากลางถอยก่อน เอามังกรมังกรตีมังกรรอเลย เดี๋ยวเคลียร์เลน
เอวันเดอร์ไป
เฮ้ยมันมันมันมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนดึงมังกรออกมา เออเทียตัวเทียตัว เดี๋ยวเข้าหลังเดี๋ยวเข้าหลัง มาแล้วตามเลยตามเลยตามเลยเข้าหลังอยู่
เพื่อนน้อยแล้ว
เข้าหลังอือหือมันติผิด มังกรมังกร มังกรมังกร ล่อล่อนไป ฟาร์มฟาร์มดูบอลให้หน่อยได้ไหม ดันเลนเอาดันเลนเอา ล่อนไปบนให้หน่อย
จะเน็ตมาก บาดเด้อ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย หลังหลังหลังย้อนย้อนหลังเลย สวย เอาดิดิ โดนโดนโดนสองตัว ไม่ถึงไม่ทันว่ะไม่ถึงสุดสุดแล้วอะ ดันเลนดันเลนดันเลนเลยแยกแยกดันเลย
ล่างล่างล่าง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดอร์เอ้ยไวโอเลตดันบน หน้าไหน เขาเลยเขาเลย กลางถอยก้อนกลาง เออล่อนไปล่อนไป ถ้าเมดมาถอยเลยเพื่อน กลางถอยก่อนเพื่อน
แล้วเจอมา
เออมึงเอาไปมึงเอาไปเดี๋ยวไปช่วยกลางก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาวถอยยาว ถอยไปก่อนถอยไปก่อน โอ๊ตโอ๊ตพร้อมยังโอ๊ต พร้อมยังพร้อมยัง
เอา เอาแบบ
โอ้โหแม่งไม่น่าพร้อมอ่ะตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหสวยอือหือสวย โอ้โหผลักทิ้ง โอ้โหสตันต่อ อืม มันไม่ได้ตรงที่ว่ามันเดินเข้าป้อมพอดีเว้ยมันแบบจังหวะมันไม่ให้
ยิงดีไม่ได้มันตัว
เออ
ไปเลยยิงไหม
เอาดิตัวเดียวเองได้อยู่แล้วไปไหนแล้วผลักทิ้งไปดิ สวย ไวเลตปรับใหม่ป่าวะแรงจังวะ เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณเพื่อน สวย ตัวหลังตัวหลัง อ้าว ยืนนิ่งๆงี้หลุดใช่ไหมหลุดใช่ไหมอ่ะหลุดใช่ไหมหลุดใช่ไหม ยืนแบบนี้หลุดใช่ไหม ทำไม ตีให้จังหวะนี้มา ผลักไปดิ จบเลยจบเลย จบแล้วโอ้โหเป็นไง วันเดอร์เล่นดีนะเจอฉีไปดิ เหนือ
โอ้ยตัวนี้มีประโยชน์ไอ้สัส
มีประโยชน์เพราะมีเพื่อนคอยขึ้นหน้าให้ถ้าเกิดเพื่อนไม่ขึ้นหน้าให้กูว่าก็ไม่ฆ่า ถ้าเพื่อนแบบว่า ทิ้งมึงเงี้ยมึงเดินคนเดียวเงี้ยว่าตาย ว่าตาย
ถ้าเพื่อนไม่ห้าว เพื่อนไม่ห้าวเลย
ไม่น่าห้าว
ห้าว